คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคำสอนถึงเปลี่ยนชีวิตคนได้ทั้งชีวิต ทำไมบางคนฟังธรรมะแล้วใจสว่าง แต่บางคนฟังเท่าไหร่ก็ไม่เข้าใจ ธรรมะบางบทไม่ใช่ทุกคนจะได้ยิน และไม่ใช่ทุกคนจะเข้าใจได้ในทันที เพราะมันคือความจริงที่ลึกซึ้ง ความจริงที่ต้องอาศัยบุญบารมีในการเข้าถึง วันนี้เราจะพาคุณไปเปิดฟังเสียงแห่งปัญญา ที่อาจเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตคุณตลอดไป ช่องแสงธรรมส่องใจเกิดขึ้นจากเจตนาบริสุทธิ์ที่จะส่งมอบแสงแห่งธรรม ให้เข้าถึงใจของผู้ที่กำลังค้นหาแสงสว่างในชีวิต เราเชื่อว่าธรรมะไม่ใช่เรื่องไกลตัว มันคือแสงที่อยู่ในใจเราอยู่แล้ว เพียงแต่หลายคนยังไม่ได้หันมาเห็น ที่นี่คุณจะได้ฟังเรื่องราวคำสอน และแนวทางปฏิบัติที่ไม่ใช่แค่ปลอบใจชั่วครู่ แต่พาใจคุณเปลี่ยน พาชีวิตคุณเดินออกจากความสับสน และใกล้ขึ้นสู่ความสงบที่แท้จริง ธรรมะบางเรื่องไม่ได้เกิดขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนเข้าใจพร้อมกัน เหมือนเมล็ดพันธุ์ที่ตกลงบนพื้นดิน บางเมล็ดงอกงามเพราะดินอุดม บางเมล็ดต้องรอฝนรอแดด ใจก็เช่นกัน ถ้าวันนี้คุณได้ยินธรรมบทนี้ จงรู้ไว้ว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะความจริงบางอย่าง จะมาถึงเราเมื่อเราพร้อม พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ที่มีหูธรรม ย่อมได้ยินธรรม ผู้ที่มีใจพร้อม ย่อมเห็นหนทาง คำสอนลึกซึ้งนี้ ไม่ได้บอกให้คุณเชื่อทันที แต่ให้คุณลองฟังด้วยใจที่เปิด เพราะบางครั้งเพียงคำหนึ่งประโยคเดียว ก็เปลี่ยนทิศทางชีวิตที่เราหลงทางมานาน ทุกที่คุณเผชิญอาจไม่ใช่สิ่งที่ต้องหนี แต่มันคือสัญญาณเรียกให้คุณมองลึกเข้าไปในใจ และเมื่อใจพร้อม ธรรมะที่ถูกต้อง จะเหมือนแสงสว่างที่เปิดประตูในความมืด ให้คุณเห็นหนทางใหม่ เห็นคุณค่าใหม่ของชีวิต คลิปนี้ไม่ได้มาเพื่อสอนให้คุณเป็นคนดีเพียงเปลือกนอก แต่มาเพื่อให้คุณตื่น ตื่นจากการหลงเชื่อเสียงรอบข้าง ตื่นจากความคิดซ้ำเดิมที่ทำให้คุณทุกข์ และเริ่มต้นการใช้ชีวิตด้วยความเข้าใจ เมตตา และปัญญาที่แท้จริง เมื่อคุณได้ยินธรรมบทนี้ ขอให้คุณวางทุกสิ่งที่เคยเชื่อ ทุกความคิดที่เคยยึด แล้วฟังด้วยหัวใจที่นิ่ง ไม่ต้องรีบตัดสิน ไม่ต้องรีบแย้ง เพราะธรรมะที่แท้จริงไม่ได้เข้ามาด้วยเหตุผลที่ซับซ้อน แต่มันซึมซาบเข้าสู่ใจที่สงบ ใจที่พร้อมจะฟังอย่างแท้จริง ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงดังรบกวน เรามักคิดว่าการหาความสุขคือการไขว่คว้าสิ่งใหม่ บ้านใหม่ รถใหม่ สถานะใหม่ แต่พระพุทธองค์ตรัสว่า ความสุขที่ยั่งยืนไม่ได้เกิดจากสิ่งเหล่านั้น มันเกิดจากการเข้าใจว่า ไม่มีสิ่งใดคงอยู่ตลอดไป ความสุขจึงอยู่ที่การรู้จักวาง การรู้จักพอ การรู้จักมองความจริงโดยไม่ปฏิเสธมัน ผู้มีบุญเท่านั้นจึงจะฟังธรรมลึกซึ้งเช่นนี้แล้วเข้าใจ เพราะบุญนั้นไม่ใช่เพียงการทำทานหรือไปวัดบ่อย แต่คือการสะสมความพร้อมในใจ ใจที่ยอมลดทิฐิ ใจที่ยอมรับว่าตัวเองยังมีสิ่งที่ไม่รู้ ใจที่ไม่ปิดประตูต่อความจริง ลองมองชีวิตที่คุณผ่านมา มีเรื่องใดที่ทำให้คุณทุกข์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ลองถามตัวเองว่าเพราะคุณไม่รู้วิธีออกจากวังวนเหล่านั้นใช่ไหม เพราะคุณยังพยายามแก้ทุกอย่างด้วยวิธีเดิมๆใช่ไหม นั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไมธรรมะจึงสำคัญ เพราะมันไม่เพียงให้คำตอบ แต่มันให้หนทางใหม่ ที่คุณอาจไม่เคยมองเห็นมาก่อน คลิปนี้จะไม่เร่งให้คุณเปลี่ยนชีวิตในพริบตา แต่จะค่อยๆพาคุณมองลึกเข้าไป ทีละชั้น ทีละคำ จนคุณเริ่มเห็นว่าการหลุดพ้นจากความทุกข์ไม่ได้เริ่มจากที่ใดไกล มันเริ่มจากใจ ใจที่ยอมฟัง ใจที่ยอมเรียนรู้ และใจที่เริ่มเห็นแสงแห่งธรรมที่ซ่อนอยู่ในทุกเช้าที่คุณลืมตา ในทุกลมหายใจที่คุณอาจมองข้าม เพราะความจริงที่คุณได้ยินในวันนี้ อาจเป็นกุญแจที่รอคุณมานานแล้ว กุญแจที่จะไขประตูให้คุณออกจากห้องเดิมๆที่เคยปิดขังตัวเองไว้ เพียงคุณยอมรับมัน ศึกษามัน และค่อยๆเดินตามแสงที่มันนำทาง และเมื่อคุณเริ่มฟังลึกลงไป คุณอาจสังเกตว่าใจเริ่มนิ่งขึ้น ไม่ใช่เพราะปัญหาหายไป แต่เพราะคุณเริ่มหยุดวิ่งหนีปัญหา คุณเริ่มหันมามองมันอย่างตรงไปตรงมา นี่คือจุดเริ่มต้นของการฟังธรรมะที่แท้จริง ไม่ใช่เพื่อหาคำตอบที่ทำให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบ แต่เพื่อให้ใจคุณรู้ว่าคุณสามารถอยู่กับสิ่งที่ไม่สมบูรณ์ได้ พระพุทธองค์สอนว่าการเห็นทุกข์คือประตูสู่การดับทุกข์ ไม่ใช่การลบทุกข์ออกไป แต่คือการเข้าใจว่าทุกข์ก็เป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วดับไป เหมือนลมที่พัดมาแล้วผ่านไป เหมือนเมฆที่ลอยมาก่อนจะหายลับ หากคุณยอมรับสิ่งนี้ได้ ใจคุณจะเริ่มเบาลงทันที นี่คือเหตุผลว่าทำไมบางคนฟังธรรมะแล้วชีวิตเปลี่ยนในชั่วคืน เพราะเขาไม่ได้ฟังด้วยหู แต่ฟังด้วยหัวใจ เขาไม่ได้หาคำตอบที่ซับซ้อน แต่เขากำลังหาทางกลับบ้านที่แท้จริงของใจ บ้านที่เงียบสงบ อบอุ่น และไม่หวั่นไหวตามลมโลก ลองหลับตาสักครู่ หายใจเข้าลึก และบอกกับตัวเองว่า ฉันฟังเพื่อเรียนรู้ ไม่ใช่เพื่อเอาชนะใคร ฉันฟังเพื่อให้ใจฉันกลับมาเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน แล้วค่อยๆเปิดพื้นที่ในใจ ให้คำสอนแต่ละคำซึมลงอย่างช้าๆ ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าโลกภายนอกหนักเกินไป จงหันกลับเข้ามาข้างใน เพราะที่นั่นคือแหล่งพลังงานที่แท้จริง และนี่คือสิ่งที่ธรรมะทำ มันไม่ใช่คาถาวิเศษ แต่มันคือการพาคุณกลับมารู้จักใจตัวเอง กลับมาเชื่อมกับความสงบที่คุณเคยลืมไป ทุกคำที่คุณฟังคือหนึ่งก้าวที่คุณเดินออกจากความหลง เดินเข้าสู่ความเข้าใจ และเมื่อคุณฟังด้วยใจเปิด บุญจะเกิดขึ้นทันที เพราะบุญแท้คือการตื่นรู้ ไม่ใช่เพียงการทำเพื่อหวังผลตอบแทน แต่คือการรู้ว่าทุกลมหายใจที่มีสติ คือการสร้างบุญที่ลึกซึ้งที่สุด เมื่อคุณเริ่มเปิดใจรับฟัง คุณจะค่อยๆเห็นว่าความจริงที่ได้ยินนี้ มันไม่ได้ซับซ้อนเกินไปสำหรับใคร แต่มันเรียบง่ายจนหลายคนมองข้าม เพราะเรามักคุ้นชินกับการมองหาสิ่งใหญ่ มองหาคำสอนที่ยาก มองหาความลับที่ซ่อนอยู่ที่ไกล ทั้งที่แท้จริงแล้ว ธรรมลึก ซึ้งที่สุดกลับอยู่ใกล้ตัวเรามากที่สุด อยู่ในลมหายใจ อยู่ในความคิดที่ผุดขึ้นและดับไป อยู่ในความรู้สึกที่แวบมาแล้วหาย พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า เมื่อรู้เห็นตามความเป็นจริง ใจก็ปล่อย สิ่งที่ยากไม่ใช่การเข้าใจคำสอน แต่คือการยอมรับว่าความจริงนั้นเกิดขึ้นทุกขณะ และเราต่างเป็นผู้ที่เคยหลงไม่ยอมมอง คุณลองคิดดูสิว่า ทุกข์ที่คุณเจอ มันเคยผ่านมากี่ครั้งแล้ว แต่เรากลับเก็บมันเหมือนหินหนักในใจ ยิ่งเก็บ ยิ่งหนัก ยิ่งนาน ยิ่งฝัง การฟังธรรมะในวันนี้ จึงอาจเป็นเหมือนการเริ่มต้นวางก้อนหินนั้น แม้มันจะไม่หลุดหายไปทั้งหมด ในคราวเดียว แต่มันค่อยๆเบาลง ค่อยๆคลาย เพราะใจเราเริ่มเรียนรู้ว่า สิ่งที่ผ่านไปแล้วก็คืออดีต สิ่งที่จะมาก็คืออนาคต สิ่งที่มีคือตอนนี้ ให้การฟังครั้งนี้เป็นเหมือนการนั่งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำ มองน้ำไหลผ่าน ไม่ต้องกระโดดลงไปคว้าก้อนน้ำ เพราะคุณไม่มีทางจับมันได้ ให้ความคิดไหลผ่านเหมือนสายน้ำ แล้วคุณจะเห็นว่าใจที่วุ่นวาย จริงๆแล้วมันอยากสงบมาตลอด เพียงแต่เราไม่เคยให้โอกาสมันนิ่งอยู่เฉยๆ นี่คือบุญแท้ บุญที่เกิดจากการฟังด้วยใจที่เปิด การไม่เร่งรีบตัดสินว่าเข้าใจหรือไม่เข้าใจ แต่เพียงยอมให้ธรรมะแทรกซึมลงไป เหมือนฝนตกลงบนดินที่แตกระแหง วันหนึ่ง ต้นกล้าแห่งปัญญาจะงอกขึ้นมาเอง โดยไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องบังคับ และถ้าคุณรู้สึกว่าการฟังครั้งนี้ทำให้ใจคุณสงบลงแม้เพียงนิดเดียว จงรู้ไว้ว่านั่นคือสัญญาณแรก ที่บอกว่าคุณเริ่มเข้าใจ เพราะธรรมะที่แท้จริงไม่ได้วัดที่ความรู้สึกตื่นเต้น แต่วัดที่ความสงบที่เกิดขึ้นอย่างลึกๆ เงียบๆ ในใจของคุณเอง เมื่อคุณปล่อยให้เสียงธรรมค่อยๆไหลผ่านหัวใจ เหมือนสายน้ำที่ชำระสิ่งขุ่นมัว คุณจะเริ่มเห็นว่าความวุ่นวายที่คุณแบกมาเนิ่นนานนั้น ส่วนใหญ่ไม่ได้เกิดจากสิ่งภายนอก แต่มาจากการตีความ การยึดติด การสร้างเรื่องราวให้ใหญ่โตเกินกว่าความจริงที่มันเป็น หลายครั้งเราเหนื่อยเพราะพยายามบังคับให้ชีวิตเป็นไปตามใจหวัง แต่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดว่า สิ่งทั้งหลายไม่เที่ยง ไม่ยั่งยืน ไม่เป็นของเรา ยิ่งเราฝืน ยิ่งเราทุกข์ การฟังธรรมะที่แท้จึงไม่ได้สอนให้เราหนีโลก แต่สอนให้เราเข้าใจโลกตามที่มันเป็น เพื่อใจจะได้อยู่ในโลกนี้อย่างสงบ ไม่หวั่นไหวทุกครั้งที่กระแสเปลี่ยน ลองพิจารณาดูสิว่า ความสุขแท้ที่คุณเคยมีมันเกิดจากอะไร ใช่สิ่งใหญ่โตที่ได้มาครั้งคราวหรือไม่ หรือแท้จริงแล้วมันเกิดจากช่วงเวลาธรรมดาธรรมดาที่คุณอยู่กับปัจจุบันโดยไม่คิดซับซ้อน เช่นเวลาที่คุณหัวเราะกับคนที่รัก เวลาที่คุณนั่งนิ่งฟังเสียงลมพัด หรือเวลาที่คุณปล่อยใจให้โล่งสักครู่ นี่แหละคือสิ่งที่ธรรมะอยากให้คุณเห็น ความสุขแท้ไม่จำเป็นต้องรอให้พร้อมทุกด้าน แต่มันเกิดขึ้นได้ทุกลมหายใจ หากใจคุณยอมวาง ยอมเห็นตามความจริง และยอมกลับมาสู่ปัจจุบัน วันนี้ที่คุณเลือกฟัง ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันคือผลของการสั่งสมบุญเก่า ที่พาคุณมาเจอเสียงที่อาจจะปลุกใจให้ตื่น พาใจให้เห็นแสง แม้เพียงเล็กน้อย ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ยิ่งใหญ่ ขอให้การฟังในวันนี้เป็นเหมือนเมล็ดพันธุ์ที่คุณวางไว้ในใจ ไม่ต้องรีบรดน้ำให้มันเติบโตทันที แค่ดูแลมันด้วยความตั้งใจเล็กๆ ทุกเช้า ทุกคืน จนวันหนึ่งคุณจะหันกลับมาแล้วพบว่าใจคุณได้เบาขึ้น ก้าวเดินของคุณได้มั่นคงขึ้น และสายตาที่เคยมองโลกด้วยความหวาดหวั่น ได้กลายเป็นสายตาที่เต็มไปด้วยความเข้าใจและเมตตา นี่คือรากแท้ของธรรมะที่ฟังยาก เพราะมันไม่ได้หวือหวา แต่มันจริง และจริงจนเปลี่ยนชีวิตได้ ถ้าคุณยอมให้มันอยู่กับคุณนับจากวันนี้ไป เพราะการฟังธรรมะแท้ไม่ได้จบลงแค่เสียงที่คุณได้ยิน แต่มันเริ่มต้นตั้งแต่ช่วงที่เสียงนั้นจางหาย และเหลือเพียงใจคุณที่เงียบ นิ่ง พร้อมจะเรียนรู้ การฟังโดยไม่ภาวนาคือการเก็บเมล็ดแต่ไม่เพาะปลูก แต่การฟังแล้ว ภาวนาคือการปล่อยให้เมล็ดแห่งปัญญาค่อยๆแตกหน่อ เมื่อคืนนี้เงียบลง เมื่อภาระในใจเริ่มเบาบาง ลองหลับตา หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว แล้วถามใจตนเองเบาๆว่า สิ่งที่เราวิ่งหามาทั้งวันนั้น มีสิ่งใดบ้างที่จำเป็นจริงๆ มีสิ่งใดบ้างที่เราสามารถวางได้โดยไม่ทำให้ชีวิตแย่ลง ธรรมะที่หาฟังยากนั้น แท้จริงแล้ว ไม่ใช่เรื่องซับซ้อนเกินเข้าใจ แต่เป็นเพราะคนส่วนใหญ่วุ่นกับเสียงภายนอกจนไม่ได้ยินเสียงข้างใน เสียงนี้จึงเหมือนแสงเล็กๆ ที่ส่องไปยังพื้นที่ที่คุณลืมเหลียวมอง นั่นคือหัวใจคุณเอง คนมีบุญเท่านั้นจึงจะฟังแล้วเข้าใจ ไม่ใช่เพราะบุญจะเลือกคน แต่เพราะบุญคือการเปิดใจรับฟัง คือการยอมลดอัตราลงเล็กน้อย เพื่อให้แสงแห่งธรรมะได้สอดผ่านรอยแยกที่เคยแข็งแกร่ง คืนนี้หากคุณฟังแล้วรู้สึกว่ามีบางอย่างขยับในใจ นั่นไม่ใช่เพราะคำพูดนี้พิเศษ แต่เพราะใจคุณพร้อมที่จะเห็นความจริงมากขึ้นแล้ว จงรักษาความพร้อมนี้ให้ต่อเนื่อง พรุ่งนี้เช้า ตื่นขึ้นมาแล้วหายใจลึกๆ ระลึกถึงคำนี้อีกครั้ง คุณจะเห็นว่าความสงบไม่เคยไปไหน มันอยู่กับคุณมาตลอด เพียงแต่คุณเพิ่งหันกลับมา เมื่อเราเริ่มฟังด้วยใจ ไม่ใช่แค่หู สิ่งที่ได้ยินจะไม่เหมือนเดิม เพราะมันไม่ได้ผ่านแค่สมองที่ชอบวิเคราะห์ แต่มันซึมลงไปถึงหัวใจที่โหยหาความสงบ ธรรมแท้ที่หาฟังยากนั้น ไม่ใช่เพราะไม่มีใครพูด แต่เพราะเราไม่เคยหยุดพอที่จะฟังให้ลึก ทุกถ้อยคำของพระพุทธองค์ เปรียบเหมือนสายน้ำใส ที่พร้อมจะไหลหล่อเลี้ยงใจผู้แห้งแล้ง แต่ถ้าเราเอาฝ่ามือปิดไว้ แม้จะอยู่ริมลำธารก็ไม่มีทางได้ลิ้มรสความเย็นนั้น ใจที่เปิดต่างหาก คือบุญที่แท้จริง ลองทบทวนดูสิ ชีวิตที่เราคิดว่าขาดอะไร แท้จริงแล้ว อาจไม่ได้ขาดสิ่งภายนอก แต่ขาดการมองกลับเข้ามาภายใน ขาดการเห็นความจริงว่าทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไป ไม่ใช่เพื่อให้เรากลัวการสูญเสีย แต่เพื่อให้เราเรียนรู้ที่จะวาง และเมื่อใจเราเริ่มวางได้ทีละเล็ก โลกภายนอกก็เหมือนเบาลงเอง ไม่ใช่เพราะโลกเปลี่ยน แต่เพราะใจไม่แบก นี่แหละคือธรรมะที่แท้ ฟังยากไม่ใช่เพราะไกล แต่เพราะต้องฟังด้วยหัวใจที่ยอม คืนนี้หากคุณกำลังจะหลับ จงให้เสียงนี้เป็นเหมือนหมอนนุ่ม รองรับใจที่เคยเหน็ดเหนื่อย พรุ่งนี้เมื่อคุณตื่น จงจำไว้ว่าทุกเช้าคือโอกาสใหม่ ทุกลมหายใจคือบทเรียน และทุกวันคือวาระแห่งการฝึกวาง เมื่อใจเริ่มรับฟังด้วยความสงบ เราจะพบว่าเสียงธรรมะไม่ใช่เสียงที่ดังลั่น แต่มันแผ่วเบา อ่อนโยน และซึมลึก เสียงนั้นไม่ได้เร่งให้คุณต้องรีบเปลี่ยนแปลง ไม่ได้บังคับให้คุณต้องละทิ้งทุกสิ่งทันที แต่ค่อยๆเปิดทางให้คุณเห็น ว่าสิ่งที่คุณกำลังแบกอยู่นั้น แท้จริงแล้วไม่จำเป็นต้องหนักเท่านี้ เพราะทุกความกังวล ทุกความคาดหวัง ทุกความเสียใจ เป็นเพียงก้อนเมฆที่ลอยผ่านท้องฟ้าใจ แต่เราไปยึดมันไว้เหมือนเป็นภูเขาหิน ธรรมะแท้ไม่ได้สอนให้คุณหนีโลก แต่สอนให้คุณมองโลกด้วยสายตาที่เบากว่าเดิม คนที่มีบุญจริง ไม่ใช่คนที่เกิดมาแล้ว เจอธรรมะทันที แต่คือคนที่ยอมให้ธรรมะเข้าไปแตะใจเขาได้ ต่อให้ได้ฟังแค่บางถ้อยคำ ก็เพียงพอให้ใจคลาย เหมือนหยดน้ำเพียงน้อยแต่รดลงบนดินแห้ง ก็ทำให้แตกกอชีวิตใหม่ คืนนี้ก่อนที่คุณจะหลับ ขอให้วางความคิดทุกอย่างไว้ข้างหมอน ไม่ใช่เพราะโลกจะเปลี่ยนเมื่อคุณตื่น แต่เพราะใจคุณจะพร้อมเผชิญโลกด้วยความนิ่ง นี่แหละคือธรรมะที่หายาก เพราะมันไม่ได้อยู่ไกล แต่มันอยู่ใกล้เกินกว่าที่คนส่วนใหญ่จะมองเห็น เมื่อเราได้ฟังเช่นนี้ซ้ำๆ ใจจะเริ่มเรียนรู้ที่จะนิ่ง ไม่ใช่นิ่ง เพราะกดข่ม แต่ค่อยๆนิ่ง เพราะเห็นความจริง เห็นว่าสิ่งที่เคยคิดว่าสำคัญ ที่เคยทุ่มเทแรงกายแรงใจให้ทั้งชีวิต บางครั้งก็เป็นเพียงภาพลวงตาชั่วคราว ธรรมะจึงไม่ใช่เพียงคำสอนให้นั่งสมาธิ ไม่ใช่เพียงบทเทศน์ในวันพระ แต่มันคือเครื่องมือเล็กๆ ที่ช่วยให้ใจคุณเบาขึ้นในทุกวัน ทุกลมหายใจ และทุกสถานการณ์ คนที่มีบุญเข้าใจธรรมะ ไม่ใช่เพราะเขามีฐานะ หรือมีความรู้มากกว่าคนอื่น แต่เพราะเขายอมฟังเสียงเล็กๆข้างในตนเอง ยอมรับว่าชีวิตที่สงบ ไม่ได้ต้องรอให้ทุกอย่างในโลกสมบูรณ์พร้อม แต่เกิดจากการฝึกใจให้สมบูรณ์ด้วยตัวเอง คืนนี้ปล่อยให้ทุกคำที่ได้ฟังค่อยๆซึมลงไปในจิต เหมือนหยดน้ำค้างที่ซึมลงผืนดิน ไม่รีบร้อน ไม่คาดหวัง แต่มั่นคง เพราะทุกหยดธรรมะที่ฟังด้วยใจ จะไม่หายไปไหน มันจะรอวันเติบโตในยามที่คุณพร้อม และในยามที่คุณพร้อมจะรับ คุณจะเห็นว่าแท้จริงแล้ว ธรรมะไม่เคยห่างจากเราเลย มันอยู่ในทุกเช้าที่คุณตื่นขึ้นมาแล้วหายใจเข้า หายใจออก อยู่ในทุกค่ำคืน ที่คุณวางหัวลงแล้วปล่อยใจให้สงบ อยู่ในทุกครั้งที่คุณยอมให้อารมณ์ผ่านไป โดยไม่ยึดติด สิ่งที่เปลี่ยนชีวิตคนได้ ไม่ใช่การฟังธรรมะเพียงครั้งเดียว แต่คือการเปิดใจฟังครั้งแล้วครั้งเล่า เหมือนการรดน้ำต้นไม้ ไม่มีครั้งไหนที่ทำให้มันโตได้ในทันที แต่ทุกครั้งล้วนสำคัญ นี่คือเหตุผลที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้มีบุญคือผู้ที่ไม่ปิดกั้นใจตนเอง ผู้ที่พร้อมให้แสงธรรมค่อยๆส่องเข้าไปทีละน้อย เพราะแม้เพียงแสงเล็กน้อย เมื่อมันลอดเข้ามาในห้องที่มืดมิดมานาน ก็เพียงพอให้คุณมองเห็นทางออก คืนนี้หรือเช้าวันใหม่ที่กำลังจะมา อาจไม่ใช่วันที่โลกทั้งใบเปลี่ยน แต่จะเป็นวันที่ใจคุณเริ่มเปลี่ยน และนั่นคือการเริ่มต้นที่ทรงพลังที่สุด ที่ใครๆก็ทำได้ เพียงเปิดใจ สุดท้ายนี้ เมื่อทุกถ้อยคำจางลง เมื่อเสียงธรรมเงียบสงบ สิ่งที่เหลืออยู่ไม่ใช่เสียงใคร แต่คือความนิ่งที่เกิดขึ้นในใจคุณเอง นั่นคือสัญญาณว่าแสงธรรมได้แตะต้องแล้ว แม้เพียงเล็กน้อย แต่มันคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ไม่มีสิ่งใดเปลี่ยนโลกได้ทันที แต่ใจที่ตื่นขึ้นแม้เพียงชั่วขณะ สามารถเปลี่ยนทั้งวิธีคิดวิธีมองและวิธีดำเนินชีวิตได้ ความลึกซึ้งของธรรมะจึงไม่ใช่คำที่ฟังแล้วซับซ้อน แต่เป็นความจริงที่เรียบง่าย เพียงแต่เราไม่เคยหยุดเพื่อมองคืนนี้ หรือ เช้าวันพรุ่งนี้จงจำไว้ว่าทุกลมหายใจคือโอกาส ทุกครั้งที่คุณยอมวางคือการปลดปล่อย และทุกการฟังคือการกลับบ้าน กลับสู่ใจที่สงบ อ่อนโยน และพร้อมจะรักตนเองโดยไม่ต้องรอเงื่อนไข นี่แหละ คือธรรมะที่หาฟังยาก เพราะมันไม่ได้อยู่ไกล แต่มันอยู่ตรงนี้ ในตัวคุณ รอให้คุณมองเห็นมา